สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ มา ซ่อมเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ คือ พ้อปัญหาแล้วครับพ้อปัญหารู้สาเหตุแล้ว สาเหตุที่มันกินน้ำมันเครื่อง นะครับใช้ไป ได้บ่ ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ น้ำมันเครื่องก็เกือบเบิด เกือบเบิดนะครับนึกว่ามันเครื่องหลวมหรือว่าเครื่อง เครื่องก็ซื้อมาใหม่ใหม่อยู่นะครับ ก็เลย มาแกะเบิ่งนะครับพ้อสาเหตุแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำมันแตกออก สายยางข้างในนะครับ ผมก็บ่แม่นช่าง นี่ครับ ต้องได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วน่าจะหายนะครับ นี่ครับ เกิดจาก ตัวเดียวนี่นะครับ ของพี่น้อง เป็นคือของผมบ่นะครับกะ กะลอง แกะเบิ่งนะครับ นี่ครับสายยาง ที่มันดูดน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงวาล์วนะครับนี่ตัวนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ